สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News เต้นชี้ ผู้มีอำนาจ ปิดทุกทางออกจากวิกฤต ต่อไปนี้น่าห่วง เมื่อเด็กหลังชนฝาแล้วจะสู้ไม่มีถอย นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ แกนนำเครือข่ายไล่ประยุทธ์ โพสต์ข้อความทาง เฟซบุ๊ก แสดงความเห็นทางการเมือง กรณีร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขของประชาชน กำลังจะเข้าที่ประชุมรัฐสภา และมีสวหลายคนออกมาแสดงความเห็นคัดค้าน คว่ำร่างอย่างแน่นอน โดยระบุว่า ประยุทธ์ลากยาวอำนาจ บนความพินาศทั้งเศรษฐกิจ สังคมการเมือง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการต่อสู้ของคนหนุ่มสาว ว่าล้มล้างการปกครอง และสวกับพรรครัฐบาลแสดงท่าทีคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ทั้งหมดนี้คือการปฏิเสธทุกข้อเรียกร้อง ปิดทุกประตูทางออกจากวิกฤต สถานการณ์จะยิ่งน่ากังวล เพราะดูแล้วเด็กคงไม่มีถอย ขณะที่ผู้ใหญ่ไม่สำนึกถึงความเปลี่ยนแปลง คิดแต่อำนาจผลประโยชน์ของตัวเอง สวหลายคนจะคว่ำร่างรัฐธรรมนูญของประชาชน เพราะเนื้อหายกเลิกวุฒิสภา อ้างว่าทำลายกลไกตรวจสอบ ทั้งที่เป้าหมายหลักของการมีสวชุดนี้ คือเพื่อสืบทอดอำนาจให้พลเอกประยุทธ์ ไม่มีผลงานเรื่องตรวจสอบอำนาจรัฐแต่อย่างใด วิกฤตความขัดแย้งนี้ ถ้าจะช่วยกันแก้ มันต้องเริ่มต้นที่รัฐเคารพความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย การประกาศอยู่ในอำนาจอีกนาน โดยปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย เท่าที่เคยเห็นสังคมแบบนี้ ปลายทางส่วนใหญ่ไม่ใช่ความผาสุก แต่เป็นกลียุค ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ